เมื่อสุดยอดนักฆ่าวัยห้าสิบกว่าๆทั้งชีวิตไม่เคยทำอย่างอื่นเลยนอกจากการฆ่าคน วันหนึ่งเขาได้รับเป้าหมายให้ไปจัดการหัวขโมยสาวสวย แต่เขากลับตกหลุมรักเธอซะงั้น สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Wild Target โจรสาวแสบซ่าเจอนักฆ่ากลับใจ แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับนักฆ่าคนนี้ เปิดมาก็จัดการเก็บไปหนึ่งศพจากนั้นก็มานั่งนับตังค์กระจ้าง เขามีชื่อว่าวิกเตอร์เมนาร์ดอายุ ห้าสิบสี่ เป็นนักฆ่ามืออาชีพ ว่าแล้วเขาก็ถูกจัดการไปเก็บศพที่สอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงก็ยิงใส่ไปสามนัด หลังจากนั้นเขาก็กลับมาพบกับแม่ของเขา ซึ่งดูเหมือนจะเป็นทั้งแม่และเป็นทั้งหัวหน้า เราก็จะได้รู้ว่าครอบครัวของวิกเตอร์นั้นเป็นนักฆ่ากันหมด ตั้งแต่รุ่นพ่อจวบจนมายังรุ่นของเขา อีกไม่นานก็จะถึงวันเกิดอายุ ห้าสิบห้า ของวิกเตอร์ แม่เขาก็เลยให้ของขวัญเป็นแฟ้มรวบรวมผลงาน เป็นข่าวการลอบสังหารตั้งแต่งานแรกที่เขาทำ นอกจากนั้นแม่ของเขายังบอกกับวิกเตอร์อีกว่า มึงอายุ ห้าสิบห้า แล้วนะเมื่อไหร่จะมีลูกมีเมีย แม่เขาหวังให้วิกเตอร์มีลูกชายเพื่อมาสืบต่อตระกูลนักฆ่า แต่วิกเตอร์ก็ยังไม่มีเวลาว่างไปหาเมีย ต้องกลับบ้านมานั่งกินข้าวเหงาๆอยู่คนเดียว จากนั้นเราก็จะได้พบกับโรส สาวสวยหัวขโมยที่ไม่สนกฎใดๆในโลกนี้ เธอปั่นจักรยานแอบเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ และเข้าไปหาเจอรี่นักซ่อมบำรุงภาพศิลปะ เธอเกลี้ยกล่อมให้เจอรี่นั้นร่วมงานกับเธอ เธอบอกให้เจอรี่นั้นวาดภาพปลอมขึ้นมา ส่วนเธอจะหาวิธีเอาไปหลอกขายและเอาเงินมาแบ่งกัน ถึงเจอรี่จะดูกลัวๆแต่เธอก็กล่อมเขาจนได้ เจอรี่วาดภาพเลียนแบบออกมาได้อย่างเหมือนไร้ที่ติ ติดอยู่ตรงที่สีมันยังไม่ค่อยแห้งก็ตาม จากนั้นโรสก็มาซักซ้อมแผนการของเธอ ในการสลับภาพจริงกับภาพปลอม จากนั้นก็ถึงวันที่เธอนัดลูกค้า มันชื่อว่ามิสเตอร์เฟอร์กูสัน หน้าตาแบบนี้ก็เป็นตัวร้ายแน่นอน หลังจากที่มันตรวจเช็คภาพและรู้ว่าเป็นของจริง ขณะที่มันกำลังจะจ่ายตังค์นางเอกของเราก็แกล้งขอเงินเพิ่ม พอมันปฏิเสธนางเอกก็รีบเก็บภาพเข้ากระเป๋า แต่แล้วมันก็ยอมจ่ายตังค์เพิ่มให้เธออีกหนึ่งแสนเหรียญ โรสก็จัดการเปิดกระเป๋าอีกด้าน และนำภาพปลอมขึ้นมาวางไว้แทน จากนั้นเธอก็รีบหนีไปพร้อมกับเงินก้อนโต กว่ามันจะรู้ตัวเธอก็หนีไปไกลแล้ว ไอ้เฟอร์กูสันโมโหมากสั่งลูกน้องออกตามล่า แถมยังโทรมาจ้างวิกเตอร์ให้ไปตามเก็บโรสอีกด้วย หลังจากนั้นโรสก็เอาภาพจริงไปคืนและแบ่งเงินให้กับเจอรี่ เสร็จกิจเธอก็เดินกลับออกมา โดยไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้มียอดนักฆ่ามาตามเก็บเธอแล้ว วิกเตอร์เดินสะกดรอยตามเธอและหาจังหวะในการยิงสังหาร แต่ก็ดูเหมือนจะยังหาจังหวะเหมาะๆไม่ได้สักที ตามมาจนใกล้ค่ำอีนางโรสก็กลับเข้าโรงแรม แถมโดนเด็กยกกระเป๋าต้อไปหนึ่งที อีโรสก็สู้บอกเบื่อยกกระเป๋ามายกเราได้นะ ตอนนั้นวิกเตอร์ก็รีบขึ้นไปยังตึกฝั่งตรงข้าม เพื่อกะจะเล็ง sniper ลงมาส่องหัวเธอซะหน่อย ประกอบลำกล้องใส่กระสุนยกขึ้นเล็ง ขณะที่น้องโรสกำลังแก้ผ้ากำลังจะนอน วิกเตอร์นับถอยนับถอยหลังกำลังจะเหนียวไกอยู่ดีๆอีเด็กยกกระเป๋าก็โผล่เข้ามาซ้ำกับเธอ เขาก็เลยไม่ได้เหนียวไกและต้องคอยมาหาจังหวะครั้งต่อไป วิกเตอร์ทำอะไรไม่ได้นอกจากตั้งไมค์แอบฟังเสียงที่เกิดขึ้นภายในห้องมันจะมีเสียงอะไรนอกจากอูอาอีอูเสียงน้องโรสกำลังกินตับกับเด็กยกกระเป๋าวิกเตอร์ก็ต้องทนนั่งฟังจนเผลอหลับไปสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนเช้าและเห็นเธอกำลังเดินออกจากโรงแรมเขาประทับปืนขึ้นเล็งและกำลังจะเหนี่ยวไกอีกครั้งแต่ดูเหมือนหลังจากเขาสะกดรอยตามเธอมาหนึ่งวันความน่ารักปนทะเล้นของเธอก็ไปสะกิดหัวใจดวงน้อยๆของเขาทำให้วิกเตอร์เปลี่ยนใจและไม่ฆ่าน้องโรสแล้วเขากลับมาหาแม่เธอก็ใส่ให้ชุดใหญ่ด่าว่าทำแบบนี้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงตระกูลนักฆ่าและสั่งให้วิกเตอร์รีบกลับไปเก็บงานให้เรียบร้อยต่อมาขณะที่นางเอกของเรากำลังยกกระเป๋าไปที่ลานจอดรถวิกเตอร์ก็โผล่มาเพื่อตามจะปิดบัญชีแต่ตอนนั้นเองลูกน้องของไอ้เฟอร์กูสันก็โผล่มาและกำลังจะยิงเธอจากข้างหลังเขาก็เลยเปลี่ยนใจและฆ่าไอ้นักฆ่าคนนั้นโรสก็กรี๊ดตกใจว้ายตายแล้วเกิดอะไรขึ้นวิกเตอร์ก็บอกเขากำลังจะฆ่าคุณผมก็เลยต้องฆ่าเขาโรสทำอะไรไม่ถูกก็รีบบอกให้วิกเตอร์นั้นขึ้นรถแต่บนรถก็มีมือปืนอีกคนนึงดักรอพวกเขาอยู่แล้วมันสั่งให้ทั้งคู่ลงจากรถและไปยืนหันหน้าเข้ากำแพงและตอนนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นโรสล้มลงไปแต่เธอไม่ได้โดนยิงเธอสลบเสียงปืนมาจากไอ้หนุ่มน้อยคนนี้เขามีชื่อว่าโทนี่เขาเป็นเด็กเสเพที่บังเอิญอยู่ตรงนั้นพอดีเขาเห็นว่าทั้งคู่กำลังจะโดนยิงก็เลยช่วยไว้วิกเตอร์ก็เดินไปจัดการทุบหัวไอ้นักฆ่าคนนั้นจนสลบจากนั้นก็ช่วยกันลากเขามาที่บันไดหนีไฟวิกเตอร์ก็บอกโทนี่ว่าเราต้องฆ่าเขาเขาเห็นหน้าพวกเราแล้วแต่พ่อหนุ่มน้อยโทนี่ก็ทำใจไม่ได้แล้วก็ห้ามวิกเตอร์ไว้จากนั้นโทนี่ก็ขอตัวหนีไปก่อนวิกเตอร์เดินออกมาและกำลังรวบรวมสมาธิเขาควักมีดออกมาเพื่อพยายามจะปาดคอนางเอกแต่เขาก็เปลี่ยนใจอีกครั้งวิกเตอร์ตัดสินใจที่จะเดินหนีออกมาแต่โรสก็วิ่งตามมาและบอกนั่นคุณจะไปไหนฉันต้องการคนคุ้มกันอีกอย่างคุณก็ยิงปืนเป็นด้วยวิกเตอร์ก็พยายามบอกว่าเขานั้นช่วยเธอไม่ได้แต่โรสก็ใช้วิชาปากหวานพร้อมเสน่ห์หว่านล้อมเขาจนนักฆ่าหัวใจคนเหงาอย่างเขาต้องยอมช่วยเธอทั้งคู่ขับรถลงมาและกำลังจะออกจากตึกแต่ตอนนั้นไอ้มือปืนคนที่สลบก็ฟื้นขึ้นมาไอ้หนุ่มโทนี่ก็โผล่มาเหมือนกันวิกเตอร์รีบเรียกไอ้หนุ่มคนนั้นขึ้นรถแล้วก็บอกให้เธอขับออกไปสุดท้ายทั้งสามคนก็ฝ่าวงล้อมแหกหนีกระสุนออกมาได้วิกเตอร์พาพวกเขามาที่โรงแรมหรูห้าดาวเขาบอกว่าที่นี่จะเป็นที่ซ่อนตัวอย่างดีวิกเตอร์จะขอแยกห้องแต่โรสก็ไม่ยอมโรสนั้นจ้างให้วิกเตอร์คุ้มครองเธอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งสามคนก็เลยมาอยู่ห้องเดียวกันวิกเตอร์หลอกทั้งคู่ว่าเขานั้นเป็นสายลับพอทั้งสามคนมาถึงที่ห้องเราก็จะเห็นว่าไอตัวร้ายเฟอร์กูสันมานอนอยู่ที่ห้องตรงข้ามทางด้านวิกเตอร์นั้นก็ไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนหัวรั้นเหมือนกับโรสทำให้เขาถึงกับรับมือเธอไม่ถูกเหมือนกันเขาสั่งให้เธออยู่แต่ในห้องแต่เธอก็ไม่เชื่อลงไปแดกเหล้าตอนนั้นวิกเตอร์ก็บอกให้หนุ่มน้อยโทนี่ช่วยเขาดูแลแม่สาวหัวรั้นคนนี้และตั้งให้โทนี่เป็นเด็กฝึกงานของเขาจากนั้นวิกเตอร์ก็ลงไปตามขอโทษโรสเธอก็แหย่เขาว่าชอบฉันนะดีแต่วิกเตอร์ก็ปากแข็งทำอะไรไม่ถูกหลังจากกินจนเมาเธอก็กลับขึ้นมาที่ห้องตอนแรกก็เคาะห้องผิดไปเคาะห้องไอ้เฟอร์กูสันแต่โชคดีที่เขายังไม่เห็นเธอก่อนนอนโรสได้เอารองเท้าบูทที่ขโมยมาจากไอ้มือปืนเอาไปวางไว้หน้าห้องเพื่อส่งซักวันต่อมาเราก็จะเห็นว่าไอ้คุณเฟอร์กูสันมันได้จ้างนักฆ่าอาชีพมาอีกคนเพื่อให้ตามเก็บน้องโรสและวิกเตอร์ตอนนั้นไอ้ไม้บอดี้การ์ดของเฟอร์กูสันก็กำลังจะลงไปซื้อบุหรี่ให้เจ้านายแต่พอเขาออกมาจากห้องก็เห็นรองเท้าบูทของเพื่อนของเขาที่ตายไปเขาจึงรู้ว่าเธอนั้นพักอยู่ที่นี่มันแอบเข้าไปในห้องและไปเจอโทนี่กำลังนอนแช่น้ำมันจับโทนี่กดน้ำแต่เขาก็แย่งปืนมันมาได้หนุ่มน้อยโทนี่ทำปืนลั่นเฉี่ยวหูมันไปหนึ่งที จากนั้นเขาก็รีบเก็บข้าวของและวิ่งลงมาด้านล่างและรีบมาตามให้วิกเตอร์กับโรสนั้นหนีไปไอตัวร้ายรู้ตัวและรีบขับรถตามพวกเขามาแต่วิกเตอร์ก็ขับรถพาพวกเขาหนีมาได้ระหว่างแวะปั๊มวิกเตอร์ก็บอกกับพ่อหนุ่มโทนี่ว่าเขาจะสอนโทนี่ยิงปืนและสารพัดวิธีฆ่าคนโทนี่ก็บอกว่าได้เลยว่าแต่เป็นนักสืบนี่ต้องรู้ด้วยเหรอวิกเตอร์ก็พาทั้งสองคนมาหลบอยู่ที่บ้านของเขาวิกเตอร์นั้นดูเหมือนจะชินกับการอยู่คนเดียวเขาเป็นคนรักสะอาดและเจ้าระเบียบพอมาเจอกับอีนางเอกจอมแหกกฎของเราก็ทำให้เขาและเธอต้องกัดกันอยู่บ่อยๆวันต่อมาเฮกเตอร์นักฆ่าที่ถูกจ้างมาใหม่ก็ได้มาดูกล้องวงจรปิดของโรงแรมและได้เห็นแล้วว่าหน้าตาของเป้าหมายนั้นเป็นยังไงทางด้านวิกเตอร์นั้นตื่นมาก็เห็นนางเอกกำลังขุดสนามหญ้าแสนสวยของเขาเขาก็มาระเบิดอารมณ์โมโหใส่เธอถามว่ามึงมาขุดสวนกูทำไมนางเอกก็เสียใจบอกฉันจะปลูกต้นไม้ให้มันดูร่มรื่นแค่นี้ก็ต้องมาว่ากันด้วยฉันเสียใจนะดูเหมือนว่าโรสจะพูดจี้จุดวิกเตอร์บอกว่าวิกเตอร์นั้นเป็นคนชอบเก็บความรู้สึกขนาดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเขาก็ต้องคอยหุ้มพลาสติกไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงเธอก็บอกว่าเธอกลัวที่จะอยู่ที่นี่กลัวว่าถ้าอยู่ไปนานๆก็จะกลายเป็นคนไร้หัวใจแบบเขาวิกเตอร์ได้ยินเธอว่าเขาก็ถึงต้องเก็บเอามาคิดทางด้านไอ้นักฆ่าเฮกเตอร์ก็พยายามออกตามหาเบาะแสว่ามีใครรู้จักนางเอกของเราบ้างคืนนั้นนางเอกของเราก็รู้สึกผิดที่หัวเสียใส่วิกเตอร์เธอก็เลยมาขอโทษเขาเธอบอกอีกว่าเธอนอนไม่ค่อยหลับพอจะมียานอนหลับให้ฉันกินบ้างไหมวิกเตอร์ก็บอกว่าเขาไม่มีแต่ผมสามารถนวดตีนให้คุณได้ผมเคยเรียนมาบางครั้งผมเขานวดตีนตัวเองมันช่วยบรรเทาความเครียดได้ดีนักแลจากนั้นวิกเตอร์ก็มานั่งนวดเท้าให้กับเธอนวดไปเธอก็บอกว่าเธอดีใจนะที่มีเขาคอยคุ้มกันเธอรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่ใกล้เขานวดเท้าสบายๆเธอก็เผลอหลับไปจากนั้นเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครเอามือมาลูบหน้าเธอแต่พอเธอลืมตาขึ้นมาก็ปรากฏว่าเป็นหญิงแก่ที่กำลังจะเอามีดแทงเธอหญิงคนนั้นก็คือแม่ของวิกเตอร์นั่นเองเธอหนีออกมาได้วิกเตอร์บอกให้โทนี่พาเธอไปนอนที่อื่นส่วนเขาจะขอเคลียร์กับแม่เขาก่อนวิกเตอร์ก็บอกแม่เขาว่าตอนนี้เขารู้สึกสับสนทางด้านโทนี่ที่พาโรสไปนอนอีกห้องโรสก็บอกโทนี่ว่าตอนนี้เธอแอบหลงรักวิกเตอร์เขาแล้วเช้าวันต่อมาวิกเตอร์ก็ส่งแม่เขากลับไปคืนนั้นโรสกับโทนี่ก็ได้ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับวิกเตอร์ซึ่งดูเหมือนเขาจะไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนเลยคืนนั้นพวกเขาจึงเลี้ยงฉลองกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงและดูเหมือนวิกเตอร์ก็จะเริ่มรู้สึกดีกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆเขาอุ้มเธอขึ้นมานอนที่ห้องและแล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกันเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นวิกเตอร์ก็เปลี่ยนไปเขากลายเป็นคนสดใสร่าเริงมากขึ้นระหว่างนั้นเองโรสก็ออกรื้อของภายในบ้านของเขาและบังเอิญไปเจอกับแฟ้มสะสมผลงานการฆ่าทำให้เธอรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเขาเป็นมือสังหารอีกทั้งยังไปเจอรูปถ่ายของตัวเองอยู่ในประวัติงานของเขาเธอจึงรู้ว่าเธอเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขาเหมือนกันเธอขโมยปืนเก่าของวิกเตอร์มาขณะที่ทั้งคู่กำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับเธอทั้งคู่ปิดตาเธอและจูงเธอเดินลงมาที่ด้านล่างแต่เธอก็นึกว่าเธอกำลังจะโดนฆ่าก็เลยดิ้นหลุดและควักปืนออกมาเล็งใส่พวกเขาเธอบอกว่าเธอรู้แล้วว่าวิกเตอร์นั้นเป็นนักฆ่าและถูกจ้างมาให้ฆ่าเธอโรสก็รีบวิ่งไปที่รถและขับออกไปโทนี่ที่รู้ความจริงก็ถามวิกเตอร์ว่าคุณจะฆ่าผมไหม วิกเตอร์ก็บอกเขาจะไม่ทำอย่างนั้นแต่จะมีคนมาตามล่าเขาโทนี่ก็เลยบอกให้วิกเตอร์สอนวิชาต่างๆให้กับเขาทางด้านโรสนั้นกลับไปหาเจอรี่นักวาดภาพและเธอก็ถูกไอ้เฮกเตอร์มือสังหารจับตัวไว้ได้ต่อมาขณะที่วิกเตอร์กำลังสอนโทนี่ยิงปืนตอนนั้นเองไอ้เฮกเตอร์และลูกน้องของมันก็จับตัวนางเอกกลับมาที่บ้านไอ้เฮกเตอร์ที่นับถือวิกเตอร์ไปเหมือนไอดอลก็ถามว่าทำไมเขาถึงไม่ฆ่าเธอเขาก็บอกมันเป็นเรื่องของหัวใจมันสั่งให้วิกเตอร์นั้นลงมือฆ่าเธอเองแล้วมันจะไว้ชีวิตโทนี่แต่ตอนนั้นเองแม่ของเขาก็โผล่มาช่วยคุณแม่สั่งให้โทนี่นั้นจับตาดูไอ้เฮกเตอร์ไว้แต่ตอนนั้นเองลูกน้องของเฮกเตอร์ที่โดนยิงก็ควักมีดสั้นขึ้นมาและกำลังจะปาใส่วิกเตอร์แต่พ่อหนุ่มโทนี่โชว์ศักยภาพมือไวคว้าไว้ได้ก่อนไอ้เฮกเตอร์ได้จังหวะเอาปืนที่ขโมยมาจากนางเอกเป็นปืนกระบอกเก่าที่เธอขโมยไปจากวิกเตอร์ขึ้นมาเล็งและกำลังจะยิงวิกเตอร์พอเขาเหนี่ยวไกปรากฏว่าลำกล้องดีดกลับไปฝังในหัวกระบาลของเขาไอ้เฮกเตอร์ตายอนาถหมดหวังที่จะฟื้นพวกเขาก็เอาศพมันไปฝังไว้ที่สวนหลังบ้านเวลาผ่านไปสามปีตอนนี้ทั้งคู่ก็มีลูกน้อยๆอีกทั้งตอนนี้โทนี่ก็เป็นนักฆ่าเต็มตัวและดูเหมือนว่าเอ็งเจิลลูกน้อยของพวกเขาก็จะส่อแววลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นและโตขึ้นมาเป็นนักฆ่าตามพ่อเขาอย่างแน่นอนและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Wild Target เรื่องหัวใจนี่มันห้ามกันไม่ได้จริงๆสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Wild Target ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดแปด คะแนนถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกาเรกันตาตามิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา